สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ วันนี้รีวิวน้ำหอมกันอีกแล้วจ้า วันนี้จะมารีวิวนะคะ ตัว MontblancSignature นะคะ เราซื้อเป็นตัว tester เล็กๆแบบนี้นะคะ มาทดลองก่อนนะคะ เอ่อ ตอนแรกที่ไปเจอเนี่ย คือไปลองฉีดที่ Sephora เสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมกลิ่นเนี่ยมันแบบ ดมแล้วดมอีกได้แบบ เออ มันหอมแบบสดชื่น หอมเหมือนแบบเพิ่งทาแป้งมาอะไรอย่างเงี้ย แบบเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆ หรือแบบเป็นคนตัวหอมโดยธรรมชาติเกิดมาแล้วกลิ่นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันแบบดีอ่ะ เออ ก็เลย อ่ะ งั้นลองเป็นหลอดเล็กดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอซื้อมาลองเองใช่ไหม ตัว Top Note เนี่ยค่ะ เขาจะเป็น Clementine ซึ่งมันเป็นกลิ่นส้มที่เรารู้สึกว่า มันมีความ fresh นะ แต่มันไม่ได้แบบให้ความส้มที่ ที่แบบได้กลิ่นแล้วน้ำลายสออะ เออ เป็นกันเปล่า แบบได้กลิ่นส้มทีไรแล้วน้ำลายสออยากกินอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันไม่ขนาดนั้น มันจะเป็นส้มที่ออกหวาน มันเป็นส้มที่มีความ creamy อยู่ในนั้นนะคะ แล้วพอมัน tone down ลงมาเนี่ย คืออันเนี้ยใน เอ่อ Fragrantica นะคะ เขาบอกว่าตัว middle note เนี่ยมันจะมี เอ่อ peony นะคะ มี magnolia แล้วก็มี เอ่อ ylang ylang นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย พอมัน tone down ลงมา หมายถึงว่าพอกลิ่นส้มที่มัน fresh มากๆ มันจางลงไป เรากลับรู้สึกว่ามันออกแนวแป้งอะ เออ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า เอ่อ มัน มันเป็นเพราะว่า คือตัว base note เนี่ยมันมีวานิลา มี white musk แล้วก็มี benzoin ใช่ไหม เราคิดว่ามันอาจจะแบบเหมือนพุ่งขึ้นมาเร็วด้วยหรือเปล่า พวก เอ่อ base note อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เออ มันมีความหวานนะ แต่ไม่ใช่หวานแนวดอกไม้อะ แต่เป็นหวานแนวแบบแป้งๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยเราฉีดไปเรารู้สึกว่ามันมีความ fresh แบบความ fresh ของส้ม ค่อนข้าง tone down ลงมา แล้วก็เป็นหวานหอมแบบ แบบ เอ่อ แป้ง <laughs> จะพูดยังไงล่ะ เออ มันออกแนวแป้งหวานๆนะ แต่มันไม่ได้ออกแนวแบบดอกไม้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งในเนี้ยเขาก็จะเขียนว่าเป็น floral oriental แล้วก็ musky นะคะ floral ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น เอ่อ oriental น่าจะใช่นะคะ ส่วน musky ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน musky ขนาดนั้นนะ เออ แต่ว่าถามว่าติดผิวไหม สำหรับเรามันอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ไม่สามารถดีลกับกลิ่นเหงื่อเราได้ดีขนาดดีเท่าตัวแบบ เอ่อ Burberry Her แบบเออไม่ใช่ Burberry Her เอ่อ Burberry Body เออ Burberry Body ที่เคยเอ่อรีวิวไปอันเนี้ยตัวนั้นอะจะดีลกับกลิ่นเหงื่อเราได้ดี แต่ตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะออกเป็นแนวแบบอ่ะแป้งอะไรอย่างเงี้ย มันดีลกับกลิ่นเหงื่อเราไม่ค่อยดีขนาดนั้น แต่ถ้าสมมติคุณฉีดบนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะได้กลิ่นขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่ง ส่วนตัวฉีดแบบ สามสี่ ฉีดปั๊มอะไรอย่างเงี้ย ปั๊มเท่านี้นะ เออไม่ได้รู้สึกเวียนหัวนะ เออ รู้สึกว่าเออดมได้เรื่อยๆ หอมดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเป็นกลิ่นที่ คุณหนูดูการแต่งตัวฉันซะก่อนวันนี้ มีความคุณหนูนะคะ มีความสุภาพ มีความเรียบร้อยนะคะ สามารถฉีดเป็นแบบ everyday ก็ได้ หรือฉีดแบบ ไปประชุมอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอผู้ใหญ่ได้ ไปงานแบบ ทางการก็ได้นะ อืม ไม่ติดนะ เออ คือมัน มันเหมือนกับมันได้หมดเลย แต่ถามว่าอาฉีดแบบไปเที่ยวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม เราว่า มันก็แล้วแต่คนเนาะ เออ แต่ถามว่ามันมีความเซ็กซี่ขนาดนั้นนะไหมอะ เราว่ามันไม่เซ็กซี่ขนาดนั้น เราว่ามันแบบ ออกแนวแบบ อุ๊ย เป็นผู้หญิงตัวหอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนอาจจะชอบนึกออกไหม บางคนอาจจะแบบว่า แบ๊วๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ชอบแบบเซ็กซี่แบบพุ่งอะนึกออกเปล่า แต่ชอบแบบเซ็กซี่แบบลึกๆ แบบอาอยู่ใกล้ชิดกันแล้วเซ็กซี่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเซ็กซี่แนวนั้นได้นึกออกไหม เพราะว่าด้วยความที่มันมี benzoin อะเนาะ มัน มันก็เลยทำให้เหมือนกับมันเป็นความหอมฟุ้งเบาๆ เออ ที่แบบต้องเข้ามาค้นหาเองนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันไม่ได้เซ็กซี่แบบ เฮ้ย ฉันเป็นคนเซ็กซี่นะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะคะ ถ้าเป็น เก้าสิบมิลลิลิตร นะ ส่วน เอ่อ ถ้าเป็น ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ประมาณแบบ สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ เราจำได้ไม่ได้แม่นนะ แต่ราคาที่เราเอามาเนี่ยคือ based on King Power นะคะ เพราะว่า คือถ้าเป็นที่ Sephora เนี่ย ราคามันจะประมาณแบบ สี่พัน ประมาณเนี้ย คือแตะ แตะหลัก สี่พัน ไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง พอมาดู เอ่อ ใน King Power อย่างเงี้ย มันน่าจะประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ซึ่งเราคิดว่า เออ มันเป็นราคาที่โอเคสำหรับเรา แต่ว่าถ้าแตะ สี่พัน ไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เออ มันค่อนข้างแบบแพงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ เอ่อ เคยคิดที่จะซื้ออันเนี้ยแบบขวดจริงมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะที่เราจะไปซื้อใช่ไหม King Power อะลดพอดี แล้วมันมีอีกกลิ่นหนึ่งที่เราอยากได้มานานแล้ว แต่ราคามันค่อนข้างแพงแบบค่อนข้างแพงเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นมันลดพอดีมาอยู่ในแบบหลักประมาณ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบโอเครับได้ถ้าราคานี้ แต่ว่าถ้าเกินกว่านี้รู้สึกว่า <tsk> รอก่อน <laughs> เออ ขอ test อย่างอื่นไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนมันลดพอดีก็เลยซื้ออันนั้นแทนอันนี้นะคะ เพราะอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า คือเหมือนราคามัน stable อ่ะ เออ ถ้าซื้อใน King Power ก็อ่ะประมาณ สามพันหนึ่งร้อย อะไรเงี้ย มันซื้อได้ตลอด แต่อันนั้นน่ะมันลด เราก็เลยไปซื้ออันนั้นก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบกลิ่นที่ หอมสดชื่น เอ่อ ใช้ได้หลายโอกาสนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบพุ่งแรง ไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวียนหัวขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็แนะนำนะคะ Signature Montblanc ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย